สวัสดีครับกลับมาพบกันต่อครับกับเรื่องราวดีๆของนักกีฬาที่มากความสามารถสาวน้อยมหัศจรรย์และเป็นหนึ่งเดียวของคนไทยที่ให้ความสนใจและติดตามตลอดครับสำหรับน้องมิ้งสระบุรีอ่ะเรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยครับเชิญอาจารย์ต่ายได้เลยฮะ
ครับก็พอปีเนี้ยยังจะปี สองพันสิบเก้า อยู่เนาะคาบเกี่ยวนะเพราะว่าการแข่งขันเนี่ยถ้าเป็นอาชีพเนี่ยมันเป็นคาบเกี่ยวสองปีติดใช่ไหมเขาเรียกฤดูกาลเนาะซีซั่น
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นฤดูกาล
อืม
ตรงนั้นนะมันก็พอปีเนี้ยพอเริ่มปีอ่าคาบเกี่ยว
ใช่ค่ะ
สองพันสิบเก้า เนี่ยมันมีการชิงแชมป์โลกอาชีพหญิงแล้วเขาเรียกรายการอะไรนะฮะ
ใช่ค่ะ เป็นรายการ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอสเป็น
S ใช่ไหมฮะ
อืม
World Women Championship
ครับ
ใช่แล้วถามนิดนึงว่าสนามเนี่ยตอนนี้อาชีพใช่ไหมกับสมัครเล่นเนี่ยความเข้มข้นเนี่ยความยากมันต่างกันเยอะไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ความยากโดยส่วนใหญ่สมัครเล่นนะคะเราจะจัดเป็นเหมือนปีหนึ่งมีรายการหนึ่งแต่ของอาชีพอะค่ะชิงแชมป์โลกมีรายการหนึ่งจริงแต่ว่ามันจะมี
อืม
ranking ที่คอยเก็บคะแนน
อ
อยู่เรื่อยๆอะค่ะ
อืม
ืม
ความยากก็จะมีเรื่องของนักกีฬาที่เพิ่มขึ้นเข้ามาเพราะว่าอย่างพวกอาชีพโลกเนี่ยนักกีฬาอังกฤษจะลงมากกว่าสมัครเล่น
อืม
ยุโรปอ่าจะเข้ามาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อพี่ต้น
แล้ว แล้วนักกีฬาพวกนี้เราไปเจอเขาเนี่ยเราเป็นโอเคเป็น amateur เป็นสมัครเล่นมามาเจอกับมืออาชีพเนี่ยฝีไม้ลายมือมันต่างกันมากน้อยขนาดไหน
ค่ะ หนูว่ามาตรฐาน
อืม
นิดนึงมีความต่างค่ะในเรื่องของเอ่อนักกีฬาที่เราเจอมากมากขึ้นหลากหลายขึ้นอย่างเช่นลีแอนอีแวน
อืม ครับ อ่า อ่าฮะเป็นยังไง
ก็คือ
คนนี้เขาเป็นยังไง
ดุดันมากครบเครื่องทั้งได้ทั้ง
ดุดัน อืม
safety ลูกคมเข้าเบรกดีมากแทงได้ซ้ายขวาด้วย
อะไรคุณต้นไม่รู้จักเขาเหรอเขาวิ่งกับผู้ชายนะ
อืม รู้ฮะ นะเขาบอกว่าแทงเหมือนผู้ชาย
<laughs> ผู้ชายร้องไห้หลายคน
ใช่
ใช่
แล้วนะ
ใช่ใช่
ไหมฮะผู้ชายบางคนไปประมาทเขาเนี่ยโอ้โหต้อง
<laughs> ใช่ไหม
โดน
ผม
น้ำตา
ได้
นึกถึงใคร
ตกใน
โดนได้
แล้ววะฮะในยุคผมก็นึกถึงใครฮะอลิสันฟิชเชอร์ครับ
ครับ อ่า
อ่า
สู้กับผู้ชายครับก็จะไปแพ้รอบสี่รอบห้าเมื่อก่อนนักกีฬามันเยอะ
ค่ะ
อ่าฮะที่ผม
ใช่ไหม
ค่ะ
สั้นๆใช่ไหม
อ่าที่สวยๆอ่ะอ่าโอ้โหแบบจนแบบจนเจอแข็งจริงๆถึงแพ้
อ่า สวยๆครับ แทง เหรอฮะ
โอ้ไม่ธรรมดา
แสดงว่าพวกนี้เขาฝึกซ้อมมาดีมากถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
การเตรียมตัวเขา
การเตรียมตัวเขาดีดีมากแล้วก็มีเวนดี้แจนเวนดี้แจนก็จากประเทศ
อืม
เบลเยียม
เบลเยียม
เป็นยังไงฮะ
คนนี้ก็ดุดันไม่แพ้กันเลยค่ะ มีความนิ่ง มีความสุขุมในเกมไม่ได้รู้สึกตื่นเต้น
อืม
มันเป็นมันเป็นเขาเรียกบุคลิกที่เขาแสดงได้มาแบบใช่ใช่
มันออกมาจากข้างในเขา
แข็งโป๊กคน
ใช่
อืม
ใช่
นี้ <laughs> ผมเคยเคยเห็นนะโอ้โหเขากล้า
นะ นะ อาจารย์เคยเจอไหมพวกนี้เคย
นะฮะตอนผมเป็นโค้ชผมคุมไปแข่งเนี่ยโอ้โหเขานิ่งมาก
ครับ นะฮะ
เอาแง่บุคลิกเขาเหมือนบุคลิกเขานะฮะ
อ่า
บุคลิกเขาเขาคล้ายๆซูเปอร์แฮนดี้อ่ะเหมือน
อืม
เขายิงในเกมอ่ะ
อ่าครับ
พวกอะไรแทงเหรอแทงไปแทง
อ่า
อืมใช่
แค่นี้เหรอ
เออ
ใช
โดน่นำสองศูนย์เขายังแบบไม่
เออ
เฉยใช
ยี่หร่า
เหรอฮะคือ่
แล้วบ่อยครั้งก็กลับมาชนะตลอด
เหรอฮะคือเขามองว่าเขายังออกไม่ได้เดี๋ยวรอจังหวะหน่อยเขามา
เออ ไม่รู้ว่าแบบบุคลิกเขา
อืม
ไม่มีสะทกสะท้านอ่ะใช่ไหม
เหรอฮะ
ใช่ใช่ใช่
มิ้งเนาะประมาณ
อืม
ค่ะใช่
นั้นอ่ะ
ครับครับ
น่ากลัวเนี่ยคือบุคลิกเนี่ยมันน่าน่าก๊อปปี้
อืม
ใช่ใช่ใช่
เพราะคู่สู้เห็นอะไรวะฉัน เล่นเองไปสองศูนย์เองยังนิ่งๆเลยนะ
เออเออยังไม่
ใช่ใช่
ไม่ยุบอะไม่ยุบอ่าตรงเนี้ยเดี๋ยวอยากถามน้องมิ้งนิดนึงว่า
ไม่ตื่นเต้นเลยอืม
ค่ะ
ยังยังอยู่ในหัวข้อที่ว่าสมัครเล่นอาชีพต่างกันยังไงใช่ไหมว่าตอนสมัครเล่นเนี่ยนักกีฬาอินเดียเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
รายการหนึ่งส่งแปดสิบสิบสอง
ค่ะ
ครับ
แต่พออาชีพแล้วอ่ะเขาได้ส่งไหม
เอ่ออาชีพอินเดียส่งบ้างค่ะแต่โดยส่วนใหญ่ที่หนูได้ถามนักกีฬาที่เป็นนี้กันก็คืออาชีพ
ครับ
อืม
โดยส่วนใหญ่จะเป็นส่งด้วยตัวเองมากกว่า
อ๋องบประมาณ
ใช่ค่ะเหมือนส่ง
ตังค์เขาไม่ค่อยมี
แต่
ส่งตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแต่ถ้า
อืม
ใช่
แข่งอย่างจีนใกล้ๆจะไปเยอะอะไรประมาณนั้นใช่ไหมอ่า
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าประเทศอินเดียเป็นเจ้าภาพสบายเลยนะ
ใช่ใช่
ครับ
หญิงชิงแชมป์โลกเนี่ย
อืม
แล้วแล้วก็อย่างที่บอกว่าปัจจุบันเนี่ยอินเดียเศรษฐกิจดีมากนะครับ
อ่าใช่ใช่เป็นเมืองไอทีไง
อ่า แล้วตอนนี้เขาใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ
ครับ
อืม
ประชากรมากที่สุดในโลกแซงจีนไปแล้วนะครับ
อ่า
เพราะว่าเขาจัดสบายนะ
อ่าฮะ
เมืองอุตสาหกรรมเขาเยอะมากเมืองไออะไรไอทีเขาใช่ไหมฮะตรงนั้น
พวกไอทีใช่ครับเป็นเมืองอุตสาหกรรมอืม
เนาะ ก็พวกวิทยายังเล่นอยู่ไหมฮะ
วิทยานี่หนูไม่ค่อยเจอแล้วค่ะแต่ตอนนี้มีอาร์มี่ที่เริ่มเดิน
วิทยา อืม อาอาร์มี่ใช่จำได้แล้วแทงซ้ายเนาะ
เดิน ใช่ใช่ใช่แทงซ้าย
อ่าแม่นมาก
อืม
แม่น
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 นะ
อืม พอน้องมิ้งไปเจอพวกอาชีพเนี่ยทำให้น้องมิ้งต้องมีแบบการบ้านเยอะกว่าเดิมไหมเวลาไปแข่งขันเจอพวกเนี้ยเราต้องเตรียมการบ้านทำการบ้านเยอะไหม
ก็
เตรียมทำการบ้านเยอะไหมของหนูจะเป็นเรื่องของการเตรียมตัวไปเดินทางแข่งมากกว่าค่ะเพราะว่า
อืม อื ม
ต้องบอกก่อนว่าโดยส่วนใหญ่อาชีพของผู้หญิงค่ะเราจะแข่งอยู่ที่อังกฤษ
ครับ
ครับ
ใช่ค่ะการเดินทางจากไทยไปอังกฤษแล้วก็เรื่องของ time zone เรื่องของอาหารการกินเวลาอากาศอะไรเงี้ยค่ะมันมันจะต้องเตรียมตัวในในเรื่องของแบบนั้นด้วย
อืม อืม ครับอืม
อ่านี่พูดแบบมืออาชีพนะเพราะว่าอะไรแบบพี่ต้น
อืม
คือสำคัญนะยกตัวอย่างพี่ต๋องนะเมื่อก่อนพี่ต๋องเนี่ยมีคุณทอมมอรันเป็นผู้จัดการนะฮะ
ครับ
ต๋องมีหน้าที่ซ้อมอย่างเดียว
อืม
เนาะผู้จัดการจะมีหน้าที่หนึ่งกำหนดโรงแรมไปไหนเดินทาง
ค่ะ ใช่
ถูกต้องกินอาหารกี่โมงยังไงเอ่อวางสเกจดูไว้เลย
เมื่อไหร่ อยู่อะไรไม่ต้องสนใจอ่า ในการคุณมีที่ซ้อม
ใช่
ครับ
ตารางแข่งอะไรจัดการให้เสร็จแปะให้คุณเลย
ครับ
ใช่ใช่ใช่
อะไรคุณจะต้องตื่นกี่โมงวางแผนให้เสร็จน้อง
ค่ะ
ครับ
มิ้มีใครทำตรงนี้ให้ไหม
อันนี้จะเป็นทางไฮเอ็นค่ะ
โอ
อืมใคร้ทำฮะพูดได้เลยแนะนำบอกได้เลย
<laughs> คือ ก็จะเป็นเอ่อพี่แก๊ปค่ะที่เป็นผู้จัดการ
อ่า
ผู้จัดการแก๊ป
เป็นผู้จัดการโต๊ะไฮเอ็นแล้วก็เป็นผู้จัดการหนูด้วยค่ะ
อ่า ครับ
เยี่ยมครับ
ก็
เขายังไงบ้าง
จะมีในบางช่วงก็คือสมมติหนูต้องไปแข่งอังกฤษเนี่ยค่ะก็จะทางไฮเอ็นก็จะส่งพี่ๆทีมงานไปดูแลเพราะว่าด้วยช่วงนั้นอายุยังแบบว่าต้องยังเดินทางคนเดียวไม่ได้ค่ะ
อืม แต่ยังไม่รู้เรื่อง
ด้วยภาษาด้วยอะไรด้วย
ครับ
ใช่เมื่อก่อน
ใช่ใช่
เห็นเห็นในภาพเนาะเห็นในข่าวว่าไปเป็นทีมมาหาให้
อ่
ใช่ค่ะไปเป็น
เหมือนคนอื่นก็
า
ทีม
ไปเที่ยวด้วยใช่ไหม
ไปช่วยไปช่วย
ใช่ใช่ใช่
อ่า คือจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ยังยังเชื่อนะว่าว่า นักกีฬาอาชีพเนี่ยมันต้องมีหน้าที่ซ้อมกับแข่งอย่างเดียว ถ้าคุณประมัว book
อ่า
booking ตั๋ว
โรงแรมที่พักกินข้าวกี่โมง
โรงแรมโอ้ ยอ่า
เออ
ต้องมาถามว่าประเทศนั้น
แพ้พอดี
เช่นสำคัญนะประเทศนั้นเขา ประเพณีวัฒนธรรมก็เป็นยังไง
ใช่ใช่
ครับ
ใช่ไหมฮะอย่างเช่นมุสลิมที่
ใช่
ที่เคร่งๆเนี่ยแอลกอฮอล์ดื่มไม่ได้
อืม
ใช่ใช่
ไม่ไม่
อืม
ใช่
ปัญหาของมิ้งอะปัญหาของผมครับ
<laughs>
นะเอ่อเขาเขาไม่ไม่กินหมูกันนะ
ค่ะค่ะ
เออ
บางประเทศเขาก็มีขายต่างหากอย่างเมื่อกี้เนี่ยก็จะมีพนักงานจีนเนี่ยขายให้
แอบ ครับ
แต่ถ้าเป็นที่อื่นคุณจะไปถามหมูเพราะว่าเขาเป็นประเทศมุสลิมส่วนใหญ่อันนี้สำคัญนะครับ
ใช่
ใช่
อืม
นักกีฬาพมัวมัวหาอะไรอยู่เรื่องนี้ตาย
ใช่
จบเลย
ใช่ใช่ใช่
เนาะเนาะผมว่าสำคัญ
คือจะโฟกัสกับเกมสนุกเกอร์เนี่ยไม่มีแล้ว
ค่ะ
มันจะต้องคอยมาวุ่นวายกับเรื่องชีวิต
ใช่
เรื่องใช
ส่วนตัว
ผมที่บอก
่
พอหลังจากนั้นผู้พี่เขาก็วางแผนให้เลยใช่ไหม
ย้ำอีกที
ใช่ค่ะก็จะเป็นวางแผนเรื่องของการเดินทางการแข่งขันไฟล์ยังไงบินยังไงวันไหนกลับวันไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อืม ครับ โอ้เยี่ยมนะ
ใช่ก็ก็โห
เยี่ยมมาก
high-end นี่บทบาทนะฮะโดยเฉพาะอะไรฮะในปี สองพันสิบเก้า ฮะ
อืมทำไมอาจารย์
รายการดับเบิลยู ดับเบิลยู เอส ใช่ไหมครับชิงแชมป์
อ่าใช่ค่ะ
อืม
โลกหญิง
ค่ะ
high-end เจ้าภาพใช่ไหม
ใช่ค่ะปีนั้นเราได้
อ่าเป็นเจ้าภาพเขาเรียกเป็นสนามแข่ง
จัดที่ไทยใช่
อ่าเล่าให้ฟังหน่อยเป็นอะไรขึ้นตอนนั้น
ก็เป็นรายการชิงแชมป์โลกอาชีพหญิงค่ะที่จัดขึ้น
ครั้งแรกไหมครั้งแรกไหม
ครั้งไม่ใช่ครั้งแรกค่ะหมายถึงว่าไม่ใช่ครั้งแรกของของ
แต่ครั้งแรกของไฮเอ็น
ที่จัด
รายการชิงแชมป์โลกไม่ไม่ไม่ค่ะแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่จัดที่ไทย
ใช่ครั้งแรกที่จัดที่ไทย
อ่าที่ไทย
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ยังไง
โอ้
เล่าให้ฟังเลย
เอาผลงานก่อน
ผลงานได้รองแชมป์ค่ะ
อ๋อแล้วครับแพ้ให้ใครครับ
แพ้ให้กับเรียนอีแวนส์ค่ะ
โอ
อ่าจำสกอร์
คน
้
ได้ไหม
ตอนนั้นแพ้หกต่อสามค่ะ
อ๋อสามต่อหก
น่าจะเป็นปีสมัยที่เขาได้แชมป์โลกสิบสองสมัยพอดี
โอ้โห
ปีปีที่เขาได้ที่นี่
อ๋อ
แชมป์โลกสิบสองสมัยเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่
อ่าน้องมิ้นเคยเคยเห็นไหมก็อาจจะเคยได้แบบ
ไม่ธรรมดา
เห็นพี่แก๊ปเนาะหรือทีมงานอ่ะน่าจะยุ่งมาดูอ่ะเป็นเจ้าภาพเนาะคนจะ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เนาะจะวุ่นวุ่นไหมเราต้องคอยช่วยด้วยใช่ไหม
ใช่วุ่น เอ่อไม่ค่ะอืมเอ่อทางไฮเอ็นจัดก็จริงแต่ว่าพี่เขาก็คือจะให้เราโฟกัสแข่ง
คอยช่วยไหม อ่าเยี่ยมเลยถูกต้องแต่
เลย
อืม
เห็นความวุ่นวายใช่ไหม
เห็นค่ะ
วุ่นวายนะ
นู่นนี่นั่น
คือด้วยคนเยอะด้วยเราต้องคอยรับต้อนรับนักกีฬาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไฮเอ็นก็มีหน้าที่ต้อง บุ๊กโรงแรมให้
อืม
นะฮะอะไรให้
ใช่ค่ะแพลนให้อะไร
รถไปรับกี่
ใช่
ให้ใช่ค่ะ
โมงมาซ้อมกี่โมง
ใช่
ทั้งการ
ต้อง
กินข้าวที่ไหน
แข่งเวลาใช่
ครับสนามซ้อม
ใช่แล้วไปส่งสนามบินอีกนะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ไปรับตั้งแต่ลงเครื่องยันกลับใช่ครับ
ใช่ใช่
ไม่ง่ายกลายเป็นเจ้าภาพ
ใช่
ครับ
คำว่าเจ้าภาพ
ไม่ง่าย
อืม
จริงแล้วนี่ก็ไปกลายเป็นคนพูดง่ายๆคนรับใช้
<laughs> ก็ต้องดูแลเขาครับ
ขออนุญาตนะคือมันต้องดูเออเออพูดผมพูด
เราต้องดูแล
ดูแล
ต้องคอยดูแลครับเจ้าภาพคือคอยดูแลอะไรประมาณนั้นเนาะก็ไม่ง่ายไม่ง่าย
ครับ อืม
อ่าอีกรายการหนึ่งเป็นรายการอะไรฮะสองอ่าเริ่มสองพันยี่สิบ ที่แข่งที่กาตาร์
อืม
เป็นสมัครเล่นไหม
สองพันอ๋อเป็นรายการรับเชิญค่ะ
อื
เป็นรายการรับเชิญทางประเทศกาตาร์ได้จัดขึ้นเพื่อจะเชิญนักกีฬาเหมือนสิบหกคนนะคะ
ม
ตัวท็อปเลยใช่ไหม
ไปแข่งประมาณนั้น
อ๋อก็ก็
ผู้หญิงหมดเลย
ใช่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 
mix mix ใช่ไหมฮะทั้งส
โอ้โ
ใช่
มัครเล่นในอาชีพใช่ไหม
ห
ใช่ค่ะทั้งสมัคร
ตรงนั้นอ่
ครับ
เล่นทั้งอาชีพค่ะ
า
ตัวหลักๆไปมีใครมั่งนอกจากเราแล้วมีใครอีก
โอ้
ปีนั้นมีทางเยอรมันที่ไปค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าอึ้งยีตอนแรกมีแผนจะไปแต่ว่าปีนั้นสรุปเขาไม่ได้ไป
ครับ
อืม
ค่ะ
แล้วไทยมีน้องมิ้งคนเดียวเหรอหรือมีคนอื่นโอ
ใช่ค่ะตอนนั้น้ เหมือนจะได้ไม่แน่ใจว่าเขาเชิญไปกี่คนแต่ว่าทางไฮเอ็นก็คือ
หนึ่งในนั้น
ใช่
เอ่อของไทยใบพัดอะไรไม่ได้ไป
อืม ไม่ได้ไป
ไม่ไม่ได้ไปค่ะไม่ได้ไป
อ๋อ ครับก็ตรงนั้นแล้วผลเป็นไงครับรายการนั้น
ผลปีนั้นได้แชมป์ค่ะได้แชมป์
โอ้เย
โอ้ได้แชมป์อีกแล้ว
่ ชนะชนะใครฮะ
<laughs> ชนะประเทศเยอรมันค่ะ
อ
อ๋อสิบหืกคนไม่ธรรมดานะได้แชมป์นะตรงนั้น
ม โอ้เขาเชิญเฉพาะตัวท็อปนะหัวกะทิอย่างเดียว
ใช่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 
ก็ก็ก็บางทีอะ สัมภาษณ์น้องมิ้งอะเนาะเราต้องคุยกันว่าตรงนี้มันอาชีพหรือสมัครเล่น
ใช
ใช่ค่ะ
่ใช่
เพราะว่ามันรวมกันหมดใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ไหมครับแล้วบางครั้งเนี่ยอ่าด้วยว่าอย่างที่บอกว่าถ้าแข่งในในแถบเอเชียเนี่ย
ใช่
อืม
ถ้าเป็นอาชีพเนี่ยประเทศที่ที่ส่งนักกีฬาเยอะอะถ้าเห็นก็มีอินเดีย
ค่ะ
ครับจีน
อีกแล้วอีกประเทศหนึ่งที่เยอะนั่นคืออ่าจีนยังไม่เท่าไหร่ฮ่องกง
ฮ่องกง
อ่าพูด
อ๋อ
ใช่
ถึงฮ่องกงนี่เรา
เหรอ
ใช่
ได้ยินในอองยี
อ่า
ใช่ค่ะ
ตอนสมัยผมคุมนักกีฬาเนี่ยมีหลายคนนะ
ครับ
มีค่ะทุกวันนี้ก็ยังมีค่ะทุกวันนี้ยัง
อ่า
อืม
แต่เหนียวนำนะฮ่องกงนี่เหนียวนำ
ส่ง
เหรอเหนียวแน่นนะ
โอ้โห ทุกคน <laughs> ทุกคนจริงๆใช่
เหนียวนำ slow but sure ใช่ไหม
อ่า
ช้า
ลา
<laughs> ช้าช้า
อ่านะ
เออ
คือคือเป็นอะไรที่แบบว่าแต่ต้องยอมรับว่าผมชอบโค้ชเขานะ
อืม
อืม
ที่เป็นลูกของเทอร์กิฟิตใช่ไหม
อ๋อเห
อ๋อ
เป็น
รอ
เวนเวนกริฟิก
เวนเวนกิฟิต
เวนกิฟฟิต
อ่านะผมชอบชอบเขาบอกว่าเป็นเป็นเป็นโค้ชที่จิตวิทยาสูงมาก
อ
อ่าเขาคุยอะไรตรงนี้นู่นนี่นั่นนะว่าไงนะครับ
ืม ครับ
ค่ะ
เขาชอบนักกีฬาไทยอยู่คนเขาชอบมากๆเลย
อืม อ๋อเหรอ
รู้ไหมใคร
ขวัญสระบุรี
ขวัญเขามีเยอะแล้วคนไทย
เอาเหรอ
เขา
<laughs>
ไทย
ชอบแมนคอนถมมาก
อ๋อเหรอชอบเจ้าแมนเนี่ยนะ
เขาบอกแม่นลุยอ่าเขาบอกอุ้ยทำไมออกคิ้วได้ตรงอย่างนี้อะไรเงี้ยนะ
อ่
อื
อ่าเขา
า
ม
ชมนะเขาชม
นะฮะ
เขาบอกเขาชอบสไตล์
เหรอชอบสไตล์แมน
อ่า
ใช่แต่สไตล์ขวัญละลีเนี่ยเขามีเยอะแล้ว
อ๋อใช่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 อาจจะเห็น
<laughs> อ๋อ
มาโคฟู
มาเยอะแล้ว
อ่า
อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยนะ
<laughs>
ใช่ใช่
อ่าแล้วก็เป็นลูกชายของอาจารย์ผมเองอะเทอร์กิฟฟิต
อ่าเทอร์รี่กิฟฟิตนะ
อ่าเวนกริฟฟิต
เบนกิฟฟิ
ใช่ใช่
ไม่รู้ปัจจุบันยังยังเป็นโค้ชอยู่ไหม
ตอืม
ยังยังเป็นโค้ชอยู่ค่ะยังอยู่ค่ะยังอยู่ใช่ค่ะ
เอายังอยู่เหรอ ฮ่องกงเหรอ
แต่ผลงานก็ดีเนาะเอออามาโคฟูยังเล่นอยู่ไหมอะผมนี่เงียบเลย
มาโก้ฟูยังเล่นอาชีพอยู่บ้างค่ะ
เหมือนเขามีปัญหา
เป็นบางรายการ
ทางสายตา
สุขภาพหรือเปล่า อ่า
อืม
ที่เขาเคยตอนแรกๆที่เขาติดอยู่ top ช่วง top สิบหก
อ่า
แล้วก็มีน่าจะไปทำเลสิก
อ่าเลสิกกลับมาไม่เหมือนเดิมเลย
ใช่กลับมาไม่เหมือนเดิมใช่แล้ว
ใช่
อืม
ด้วยมาตรฐานของกีฬาสนุกเกอร์มันสูงขึ้นนะคะ
ใช่ใช่ใช่บวกกับ
ใช่
รู้สึกเขาเป็นเวจิเลียนด้วยนะ
อ่ะใช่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 
อ๋อเหรอ
อ่าเขาเป็นมังสวิรัติใช่ไหม
ใช่
อ๋อมังด้วย
ใช่ใช่ใช่
เวลาไปไหนมาไหนลำบากนะ
เอ่อ
ลำบากค่ะลำบาก
ลำบากมาก
พี่ต้น รู้รายละเอียดมังกับกินไอ้นี่ไหมกินเจไหม
ก็พอ
เขาไม่เหมือนกันนะ
พอ ไม่เหมือนเอาเหรอ
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนค่ะไม่เหมือน
ใช่
เขากินคลีนเลยใช่ไหมพวกนี้เขาคลีนไหม
อะ ไม่ไม่ไข่อ่ะไข่คือเจหรือมังฮะที่กินไม่ได้
ไข่คือมังค่ะ
มัง
ไข่คือมัง
เจคือไม่ไม่ไข่ไม่
อืม ไม่
อะไร
อะไร
ยุ่งอะไร
เกี่ยวกับสัตว์ไม่
เลย
เลย
ได้อ่า
ใช่
ผักอย่างเดียว
เรากินไหมเรากินไหม
ไม่ไม่
เคยไม่เคยเข้า
<laughs> เคยแค่ช่วงเทศกาลบ้างแต่ว่าไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ
อื ม ไม่อย่างน้องมิ้งเดินทางไงเพราะว่าจะไปเลือกอาหารพวกนี้ยากนะ
ใช่ยากยากยาก
ใช่เดี๋ยวเรา
ใช่ค่ะ
เพราะไปในบางประเทศ
อ่าเราเราเราแวะนิดหนึ่งก็คือถ้าที่ผมรู้จักเนี่ยจะมีอ่าเจ้าหน้าที่ของอินเดียอยู่คนหนึ่งชื่ออะไรนะที่เป็นนักข่าวด้วยผมจำชื่อเขาไม่ได้
เออ อืม
อ่า
วิเวก
วิเวกใช่ฮะเพื่อนกันวิเวกใช่
เหรอ โอ้อาจารย์เป็นเพื่อนวิเวกเหรอ
ใช่ใช่ใช่ก็ก็คือ
<laughs> เพื่อนอาจารย์เยอะเลย
ไม่ <laughs> เราเป็นโค้ชไงแล้วแล้วเขาเป็นเป็นเป็นนักข่าว
เออ ครับ
อินเดียเนี่ยเป็น เป็นประเทศที่ไม่ว่าการแข่งขันไหนเขาจะส่งข่าวไปตลอดเมื่อก่อนเนี่ยกิสถีอะแปลงจากแปลจากนักกีฬาไปเป็นนักข่าวนะครับ
อ่า เอาเหรอเขียนส่งกลับไป
อยู่อังกฤษใช่ไปทุกรายการ
อื ม
แล้วก็จะมีคนหนึ่งปันกาดก็ใช่
ประกาศแอเวนี่
อบันกาดค่ะ
มังสะเหมือนกัน
อ๋อมังนะฮะ
กินมังเหมือนกัน
อืม
คนอินเดียกินมังเยอะ
เยอะเยอะ
มัง
ค่ะ
แล้วก็อีก
เยอะมัง
เยอะ
คนหนึ่งอ่าสูงสูงครับเคยเล่นอาชีพตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้วมั้งนึกว่าลืมไปได้
เป็นเป็นโปรคู่กับปันกาด
เป็นโปร ใช่
หนู
เหรอฮะ
ใช่ใช่
คุ้นมันติดอยู่
เหรอ
ใช่ใช่แล้วเขา
ในแต่ว่าหนูจำ
เออ
ไปด้วยกันเพราะว่าเขาเขากินมังด้วยกัน
ไม่ได้ใช่ใช่ใช่
มังด้วยกันใช่แต่ลำบากนะอาจารย์กินมังลำบาก
ใช่ ครับผม
ใช
นี่
เจออย่างที่แรกบอกเฮ้ยไปไป
่
เอฟ ซีไหม
ดูเดเดชาวัฒน์เนี่ยอาจารย์ก็กินมังนะ
มังอะไรฮะ มังคุด
มังไปมังมาหมดแรงครับเดชาวัฒน์ตอนนี้กินเนื้อหมดแล้วตอนแรกเขาเขานี่ไงเขาจะแบบว่ายกรักษาเขาไป
เออ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ไหว้เจ้าแม่กวนอิมแล้วเขาก็จะไม่ทานเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยสักพักหนึ่งเล่นแล้วหมดแรงตอนนี้โทษนะฮะยัดหาทุกอย่างครับ
<laughs>
ทุกอย่างเลยเดชวัฒน์
อย่างตอนแรกๆหนูก็เป็นคนไม่ทานเนื้อค่ะ
อืม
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 แต่ว่าพอไปอยู่อังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันเลี่ยง
มันมี
มันแบ่ง
ไม่ได้
มันเลี่ยง
ยากมัน
มันใช่
ไม่ได้
แบ่งยาก
ใช่ใช่
จริงครับ ไปบางประเทศนี่เขาไม่มีหมูเลยนะ
ไป
ใช่ใช่ใช่ค่ะไม่มีใช่
ไม่มีเขามีแต่เนื้อมีแพะมีแกะอะไรเงี้ย
ไปสเต็กอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้
ใช่
ใช่ต้องทานอ่ะ
ไปอะไรคีบับ
พวกเคบับ
เคบับ
อ่าเคบับเอออร่อย
อืม
นะ
นะ
<laughs>
โอ้โหเรื่องราว
เฮ้ยไปนู่นนั่นต้อง fish and chips
เออ <laughs> นั้นกินประจำใช่ไหมฮะ
ก็ว่าไป นะอ่าเราก็มาเข้าเข้าเวเรา
ค่ะ
สองพันยี่สิบสอง อ่าในนี้บอกว่าเป็นสมัครเล่น
อืม
เราไปแข่งที่กาตาร์
ค่ะ
เป็นไงครับผล
ปีนั้นเป็นรายการสมัครเล่นชิงแชมป์โลกค่ะ
แชมป์โลกใช่ไหม
สมัครเล่นโลก
สมัคร
สมัคร
เขาเรียกอย่างนี้
เล่นโลกไอ
เล่นโลกอ่ะ
อ่าใช่เขาเขาเล่น
บีเอสเอฟไอ บี เอส เอฟ
อ่า
ไอ บี เอส เอฟ ค่ะก็ได้รองแชมป์ค่ะแพ้เวนดี้แจนค่ะ
อืม
โอ้ยนี่ตัวตึงเลยนะครับเวนดี้แจนนี่
อืม
ถ้าจำไม่ผิดเขาจะได้แชมป์ประมาณ หกเจ็ด สมัยนะครับของ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไอบีเอสเอฟ เขาเป็นเจ้าแม่เลย
ครับ เจ้าแม่เหรอใช่
เจ้าแม่ของ ไอ บีเอส
อ่า
เอฟ
กีฬา
ที่ที่ที่
ใช่
นี้
เราเราเราชมเขาหรือนินทาเขาที่บอกหน้าตาเขายิงยิงอ่ะ
ยังใช่ใช่
จริงโอ้เขาเขาเป็นเจ้าแม่นะแชมป์กี่สมัยเจ็ดสมัย
ครับ
น่าจะเจ็ดสมัยค่ะใช่
มั้งถ้าผมจำไม่ผิด
อืม
แบบโอ้โหน่ากลัวเนาะ
ครับ
สกอร์เป็นไงครับเบียดไหม
สกอร์ตอนนั้นหนูน่าจะแพ้ประมาณห้าต่อสอง
ห้าต่อสองเนาะ
อื
ใช่
ก็
ม
ใช่
ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ ที่เราเราก็แพ้วินดี้แจนได้เพราะ
ใช่
เพราะเขามา
เขา
ใช่
ก่อนด้วยใช่ไหมเขาเล่นมาก่อนเขา
เขา หาเขาไม่ใช่เล่น
อายุอานามเขามากกว่าน้องมิ้งไหมหลายปีไหม
มากมากกว่าค่ะ
นะฮะ
น่าจะประมาณสามสิบปลาย
สามสิบแล้วใช่ไหม
ๆน่าจะเป็นคุณแม่แล้วมั้ง
อ่ะคุณแม่แล้ว
ๆก็
ใช่ผมเคยเห็นเขา
อืม
เขาเอาเด็กมาไม่รู้ลูกเขาหรือเปล่า
อืมเหรอ
มันมีอยู่ไม่มีอยู่ปีหนึ่งที่ที่จัดที่อียิปต์ เนาะ
อืม
แล้วเขา
ประสบการณ์เขาดีกว่าแหละ
เขาเอาเด็กไปใช่
อืมอ่ะต่อมา
เด็กไปตรงนั้นก็อย่างที่บอกไงว่าว่า ของน้องมิ้งเรื่องมันเยอะเราก็ต้องคุยว่าสมัครเล่น
อืม อ่า
บางครั้งอาจจะเพิ่งงงนะว่ารายการเนี่ยมันมีทั้งสมัครเล่นปนกับอาชีพนะครับ
สมัครเล่นสมัครเล่น
ครับ
ผมพยายามจะขึ้นจ่าหัวว่านี่คือสมัครเล่นนะ
ครับผม
ค่ะ
อาชีพนะเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นตัวละครหรือตัวผู้เล่นของรายการเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันในต้น
ใช่ อ่ะ
ค่ะ <laughs>
แม่เรื่องราวก็กำลังเข้มข้นเลยครับสำหรับใน อี พี นี้นะฮะยังไงก็อย่าลืมครับติดตามครับ The Story หนึ่งสี่เจ็ด กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยเดี๋ยวเราพักกันก่อนนะครับเดี๋ยวพบกับน้องมิ้งใน อี พี ต่อไปช่วงนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ